ย้อนรอยตราสโมสรในความทรงจำของใครหลาย ๆ คนอยากรู้เหมือนกันว่าพวกคุณน่ะชอบแบบไหนมากกว่ากัน เริ่มต้นที่ตราสโมสรแรกแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์พรีเมียร์ลีกปีล่าสุด ตราอินทรีนี้เริ่มต้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด จนถึงปี สองพันสิบหก และโลโก้นี้ครับใช้ในปี สองพันสิบหก จนถึงปัจจุบันนี้สำหรับผมผมชอบแบบนี้มากกว่า มันดูโมเดิร์นและทันสมัยมากกว่า ตราสโมสรที่ สอง ครับ ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลตานี้ใช้ปี สองพันหนึ่ง ถึง สองพันสอง และตานี้ใช้ปี สองพันสอง ถึงปัจจุบันนี้สำหรับผมถ้าในความทรงจำแล้วก็ต้องเป็นตาของปี สองพันสอง ที่ใช้ในปัจจุบันนี่แหละ มันดูแบบทันสมัยดูเรียบง่ายไม่มีอะไรเยอะนั่นแหละ แต่สำหรับพวกคุณชอบแบบไหนก็คอมเมนต์มาหน่อยละกัน และตราสโมสรที่ สาม ไอ้มาลายยูเวนตุสตานี้ใช้ในปี สองพันสี่ ถึง สองพันสิบเจ็ด และตานี้ใช้ปี สองพันยี่สิบ จนถึงปัจจุบันนี้ พวกคุณล่ะชอบแบบไหนสำหรับผมนะผมชอบแบบเก่ามากกว่า คือแบบตัว J มันดูง่ายไปหน่อยมันดูแบบเรียบไปหน่อย แต่มุมมองพวกคุณน่ะพวกคุณชอบแบบไหนก็คอมเมนต์มาหน่อยละกันผมก็อยากรู้เหมือนกัน และตราสโมสรที่ สี่ อินเตอร์มิลาน ตานี้ใช้ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึง สองพันเจ็ด ส่วนตานี้ใช้ สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบสี่ และตรงกลางครับ สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึงปัจจุบันนี้สำหรับผมถ้าอยู่ในความทรงจำจริงๆ ก็ต้องเป็นของ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึง สองพันเจ็ด มันทำให้ผมนึกถึงอาเดโนที่แบบโคตรโหดเลยในวินนิ่งอ่ะเออและตาสุดท้ายไม่ใช่สโมสรแต่เป็นทีมชาตินั่นคือทีมชาติไทยของเราครับ ตานี้ใช้ในปี สองพันสอง ถึง สองพันสิบเจ็ด ส่วนโลโก้นี้ครับใช้ปี สองพันสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันนี้สำหรับผม ผมชอบแบบเก่ามากกว่า มันทำให้ผมนึกถึงพวกดัสกร รีซอร์ธีรเทพวิโนไทยอ่ะเออประมาณชุดชุดเหลืองกางเกงขาวว่าถ้าใครยังจำได้นี่แหละคือในความทรงจำของผม และในความทรงจำของพวกคุณ พวกคุณชอบแบบไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ และถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันโปรดกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยแล้วกัน เพื่อที่ฟุตบอลจะได้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณกับ DOF Football ครับ